สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งงานบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่นะคะ นี่ก็เป็นโต๊ะกินทานสำหรับ อั่น คนที่มากินทานในงานนะคะ อั่น บรรยากาศตอนเช้าก็สิมีแขกคนมาเรื่อยเรื่อยค่ะ บ่ บ่หลายปานใด ก็มีมาเรื่อยเรื่อย แต่ว่าก็ อั่น มันก็อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนก็สิแบบสวยสวยมากินทานกันนะคะ อันนี้ก็สิเป็น อั่น กองบุญกำลังตั้งให้มันเป็นรูปเป็นร่าง แต่ว่ายังบ่ทันเสร็จ อั่น สมบูรณ์ปานใดนะคะ ก็สิมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอิหยังต่างต่างที่สิให้ไปถวายวัดนะคะ มีตู้เย็น พัดลม เตาอบ เอ่อ กาต้มน้ำแบบขนาดใหญ่อะค่ะ แล้วก็ อั่น หม้อหุงข้าวอิหยังก็ว่ากันไป เครื่องใช้ในครัวเรือน หมอน อั่น สาด อั่น อิหยังก็ตามอะค่ะที่ อั่น เราสิใช้ในชีวิตประจำวันน่ะค่ะ เราก็ถวายไป ถวายวัดไปนะคะ ก็มี อั่น ป้า น้า อา ทุกคน เอ่อ บ้านใกล้เรือนเคียงมาช่วยกันนะคะ อันนี้ก็คือแม่ครัวช่วยตักกับข้าวนะคะ ก็คือ อั่น บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ ก็รู้จักกันเพิ่นก็มาช่วย ก็ขอบคุณหลายหลายนะคะ ทุกคนที่มาช่วยงานในมื้อนี้ก็สิเป็นบุญของแม่เยาวภานะคะ อันนี้ก็สิเป็นญาติมา อั่น กินทานนะคะ จากร้อยเอ็ด อั่น ก็คุยกันนัวหัวม่วนกันไปนะคะ โดนโดนเทื่อสิได้มาเจอกัน ก็เดินทางมาไกลอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณหลายหลายนะคะ อั่น สำหรับญาติ อั่น ลูกชายก็มารับแขกดีนะคะ มีแต่คนอยากให้เพิ่นมารับแขก เพิ่นก็ออกมาก็สวัสดีครับ ก็แค่นั้นล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้พู้นน่ะ ไปหาโต๊ะผู้เฒ่าก็เพิ่นก็สวัสดีครับอีก มีแต่คนอยากเห็นอยากจับอยากบายเพิ่น ว่าเพิ่นเป็นหน้าตาจั่งใด ใหญ่เป็นบ่าวแล้วว่าซั้นว่าเพิ่นว่า อันนี้ก็คือหน้าตาของกองบุญที่สิ อั่น ถวายวัดนะคะ อ่า สำเร็จเรียบร้อยนะคะ สมบูรณ์ของคุณแม่เยาวภาแสนเสน ก็ขออยู่หม้องใดก็ขอให้แม่มารับผลบุญที่ อั่น ลูกเต้าได้เฮ็ดให้แม่เด้อ อั่น ญาติพี่น้องทุกคนเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดให้แม่ทุกคน แล้วก็ลูกกลับมาจากอังกฤษก็มีความสุขหลาย เพราะว่าได้เฮ็ดบุญให้แม่แล้ว แม่อยู่หม้องใดก็ให้มารับผลบุญที่ทุกคนได้เฮ็ดให้แม่เด้อ ไป เอ่อ กลับไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ทางใดก็มองลงมาหาลูกหาหลาน หา อั่น ทุกคนที่ อั่น คิดถึงแม่คือเก่า บ่มีไผลืมแม่เลย ก็มาหา อั่น มองลงมาก็เห็นลูกเห็นหลานก็ยิ้มให้ตลอดนั่นล่ะ อืม อั่น ลูกศิษย์ลูกหาแม่ก็บ่เคยลืมจักคนนะ อั่น เขาเจ้าก็จำแม่ได้ซุคนนั่นล่ะ ลูกศิษย์ลูกหา ก็บัดทีนี้ก็เป็น อั่น อั่น การ อั่น สวดค่ำนะคะ อั่น พระเพิ่นก็สิมาสวดให้ยามค่ำ นี่ก็คือบรรยากาศของ อั่น แขกก็มาเรื่อยเรื่อยนะคะ เพิ่นก็มาฟัง อั่น พระสวดพร้อม แล้วก็มากินทานกันตอนค่ำอะค่ะ บัดทีนี้ก็สิเป็นการ อั่น เริ่มพิธีกรรมนะคะ อันนี้ก็สิเป็น อั่น การหยาดน้ำนะคะ ให้แม่ อั่น ว่าให้แม่มารับบุญ รับทาน รับสวด พระสวดให้นะคะ ก็สิเป็นการ อั่น หลั่งหยาดน้ำให้แม่ ให้แม่มาได้รับบุญ แล้วก็สิเป็นการ พ่อก็สิจุดเทียน แล้วก็ก็สิเป็นการเริ่ม พระเพิ่นสิสวดแล้วค่ะ ก็สิเป็นการสวดแล้ว อืม ก็นั่ง ทุกคนญาติโยมก็มาฟัง อั่น พระสวดนะคะ ลูกชายก็ออกมาพู้นน่ะ จักรู้จักบ่รู้จักออกมาบอกให้เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิด ยกมือ อั่น พระสวดกราบลงเพิ่นก็เฮ็ดนำหมด ลูกชายนี่ก็ อืม อากาศก็ร้อนค่ะ เพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็เข้าออกห้อง อั่น ไปอยู่ในห้องแอร์ แล้วก็ออกมา ออกมาก็ร้อน แต่ว่าก็เพิ่นก็ทนเดะ ทนหลายลูกชายนี่ อืม ภูมิใจหลาย อั่น แม่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ พิธีกรรมทางศาสนา อั่น พุทธเพิ่นก็อยากเฮ็ดนำตลอด ถึงเพิ่นจะเป็นคริสต์ก็ตาม <laughs> อั่น ตาเพิ่นว่า อั่น คริสตพุทธว่าซั้นว่า ตาเพิ่นว่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกองบุญ อั่น ของคุณแม่เยาวภาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกสาวเพิ่นก็มา อั่น ตีกลองฮ้องป่าวให้แม่ได้รับรู้นะคะ สาธุ ทีนี้ก็จะเป็นการ อั่น ให้ อั่น แจก เอ่อ ถวายสังฆทานนะคะ ให้พระสงฆ์ทุกรูป พู้นน่ะ ลูกชาย ลูกชายก็อยากแจก เอ้า แจกลูกแจก เฮ็ดไปนั่นล่ะ ให้ยายเฮ็ดบุญให้ยายเพิ่นว่า เพิ่นจำยายเยาวภาเพิ่นว่าเดะ เพิ่นเอิ้น คัน อั่น ผู้ใดมักคลิปนี้กะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของสำหรับครัวแม่ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษด้วยเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณญาติพี่น้องหลายๆนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อนบ้านอีกเทื่อหนึ่งนะคะ กะลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ก็ยายคงสิได้บุญนี้ไปอีกนานๆนะคะ อันสำหรับทริปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะผู้ที่มาซอยงาน แล้วก็ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ